และอันนี้นะคะคือ
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ปูเสฉวนครับ
ปูเสฉวนไหนขอดูมันเดินนะคะ
ปูเสฉวน
อยู่นิ่งๆนะคะ
นี่มีตัวใหญ่ด้วยน้องเหนือดูนะตัวใหญ่
อุ้ยใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ เบ้อ เลย
เริ่มเพิ่ม
น้องฟ้ามาดูแล้ว มีปูตัวใหญ่ด้วยเริ่มเพิ่ม
นี่หนูจับปูตัวเล็กๆ
โอ้ยมันดิ้นใหญ่เลย
ดิ้นดุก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 เลย
ดิ๊กดิ๊กดิ๊กเลย
นี่
ค่ะ
จะออกก็จะออกให้ได้
โอ้สวยสวยสวย
ครับ
น้องฟ้าล่ะคะน้องฟ้าจับได้หรือยังเดี๋ยวนะเปิ้ลจับ
ปูยักษ์
ฟ้า
ให้
ปูยักษ์
จับอะไรได้คะไหนแบมือให้แม่ดูหน่อยสิคะ ทรายใช่ไหมคะลูกจับทรายได้เต็มเลย
เอาน้องฟ้าเอาน้องฟ้า นี่น้องฟ้าคะ
นี่น้องฟ้านี่มีปูด้วย
นี่น้องฟ้ามีปูด้วย
ฟ้าตกใจฟ้ากลัวฟ้ากลัว
หล่น มากลัวเลย
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ก็จะมาใจดี
น้องฟ้าจ๋ามันไม่กัดจ้า
ไหนของหนุนมีอะไรลูก
โอ้มีปลาดาวด้วยอ่ะ
มีอะไรคะ
หอย
หอยปลาก็มีนะคะแต่เราจับ
หอย
ปูเสฉวน
ปลาไม่ได้
ใช่ปลาตัวเล็กๆก็มีค่ะ
ครับ
โหบางแสนอุดมสมบูรณ์น้ำทะเลใสๆ
ยอดเลยอ่ะ
ปูเสฉวนก็มีเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
กับปลาทุกอย่างปลาดาวก็มี
ปลาดาวก็มี
ปูเสฉวน
น้ำทะเลใสไหมครับน้องเหนือ
ใส ใสครับ
อุ้ยมีปลาด้วยน้องเหนือ เนี่ย